หมึกกรุบทำมาจากปลาหมึกยักษ์หรือว่าเส้นบุก สาม สอง หนึ่ง ขนมหมึกกรุบไม่ได้ทำมาจากปลาหมึกนะ แต่ทำมาจากเส้นบุก ถ้าคุณเคยกินให้คุณกดไลค์คลิปนี้เลย ช็อกโกแลตดูไบทำมาจากเส้นคูนาฟ่าหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว สาม สอง หนึ่ง ช็อกโกแลตดูไบของต่างประเทศขนาดนี้ก็ต้องทำมาจากเส้นคูนาฟ่าสิคะ ถ้าคุณอยากกินให้คอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจไว้เลยแล้วคุณจะได้กิน ปูอัดทำมาจากปูทาราบะยักษ์หรือว่าทำมาจากเนื้อปลา สาม สอง หนึ่ง ปูอัดไม่ได้ทำมาจากปูนะ แต่มันทำมาจากเนื้อปลาต่างหากค่ะ ถ้าคุณชอบเล่นเกมทายแบบนี้ให้คุณกดติดตามไว้ได้เลย และข้อสุดท้ายเยลลี่ทำมาจากหนังสัตว์ หรือว่าทำมาจากพลาสติก สาม สอง หนึ่ง อุ้ย มีเยลลี่ที่ไหนทำมาจากพลาสติกบ้างคะ ก็ต้องทำมาจากหนังสัตว์สิ โอ้โห ได้กี่คะแนนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ คะแนนทั้งหมดเต็มสี่แล้วคุณล่ะได้กี่คะแนน พี่นุ่นเนี่ยได้สี่เต็มสี่เลยค่ะ เป็นไงเก่งไหม